สวัสดีค่ะ สำหรับหนังที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้เป็นภาพยนตร์จากประเทศตุรกี ชื่อว่า Paper Lives หรือภาษาไทยก็คือเศษชีวิต เป็นเรื่องราวของชายไร้บ้านที่ถูกแม่ทอดทิ้งไว้ที่ข้างถนนตั้งแต่เด็ก เขาเติบโตขึ้นมาทำอาชีพเก็บขยะ และใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว จนกระทั่งได้พบกับเด็กชายคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตให้เขา พระเอกของเรามีชื่อว่าเมเมต เขามีอาชีพเก็บขยะขาย มีอยู่คืนนึงเขาออกไปเก็บขยะ ท่ามกลางสายฝนจนป่วยหนัก แถมเขายังเป็นผู้ป่วยที่รอการปลูกถ่ายไต แล้วก็ต้องฟอกไตทุกเดือน ระหว่างรอคิวเขาเจอกับแม่คนหนึ่งที่พาลูกมารักษาในแผนกฉุกเฉิน เขาอาศัยอยู่คนเดียวในห้องที่ทั้งแคบแล้วก็โทรม เมเมตเป็นที่รักของพวกพ้องและคนในละแวกนั้น เขาทำงานเป็นหัวหน้าคนเก็บขยะ จัดสรรงาน แล้วก็แบ่งเงินจากขยะที่ขายได้ เพราะเขาเป็นคนเดียวที่พอจะอ่านหนังสือออก กอนซี่ เป็นทั้งลูกพี่ลูกน้องแล้วก็เพื่อนสนิทของเขา บอกให้เขาเลิกออกไปเก็บขยะตอนดึก ทั้งกอนซี่และลุงทาซิน ต่างก็เป็นห่วงกลัวว่าเมเมตจะไม่สบายอีก เมเมตชวนกอนซี่ทำ list รายการในฝัน นั่นก็คือ หนึ่ง ตามหาแม่ สอง นั่งรถเปิดประทุน สาม พักโรงแรมหรู สี่ ขึ้นเครื่องบิน มันเป็นสิ่งที่เขาอยากทำสักครั้งในชีวิต แต่ก็คงเป็นได้แค่ความฝัน และเพื่อนๆล่ะคะ มีฝันยังไงกันบ้าง สำหรับคนอื่นขยะอาจจะเป็นสิ่งที่ไร้ค่า แต่สำหรับพวกเขาแล้วกองขยะก็คือขุมทรัพย์ ถ้ามีพวกเก็บขยะข้ามถิ่นมาแล้วก็อาจจะมีการตีกันได้เลย วันหนึ่งกอนซี่กลับมาที่โกดังช้ากว่าปกติ เพราะเขาออกไปเก็บขวดสวยๆที่น่าจะชั่งขายได้หลายตังค์ หลังจากที่ทุกคนกลับไปหมด เมเมตสังเกตว่าถุงขยะมันขยับได้เอง เขาก็เลยเข้าไปดู เปิดออกมา ได้เจอเด็กชายมอมแมมคนหนึ่ง เด็กชายท่าทางหวาดกลัว เขาถูกทำร้ายและถูกตีมาอย่างแน่นอน เขาบอกเมเมตว่าเขาชื่ออาลี และขอไม่ให้พาเขาไปหาตำรวจ อาลีไม่มีพ่อ และถูกแม่ทิ้งไว้ในกองขยะ เมเมตก็หาข้าวให้อาลีกิน มันเป็นข้าวคลุกซอสมะเขือเทศ อาลีกินมันด้วยความหิว อาลีบอกว่าเขาต้องหาเงินเพื่อช่วยแม่จากพ่อเลี้ยง แม่จะได้มาอยู่กับเขา แม่เอาเขายัดกระสอบมาทิ้งที่กองขยะ เมเมตก็พอจะเดาออกว่าอาลีถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกาย เขาหารองเท้าให้อาลีใส่ แล้วก็พาเด็กน้อยกลับบ้านด้วยกัน พอตอนกลางดึกเขาเรียกกอนซี่ บอกว่ามีเด็กชายอยู่ในกระสอบขยะที่กอนซี่เป็นคนเอามา ทำให้เขาหัวเสียไม่รู้จะทำยังไงกับเด็กคนนี้ กอนซี่ได้แต่อึ้งแล้วบอกให้ไปแจ้งตำรวจ แล้วก็พาเด็กไปส่งบ้าน เมเมตกลัวว่าเด็กจะถูกทำร้ายอีก เมเมตตัดสินใจจะดูแลเด็กคนนี้ แม้ว่ากอนซี่จะห้ามเท่าไหร่เขาก็ไม่ฟัง ระหว่างที่เขามาซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้อาลี เขาก็เจอกับผู้หญิงคนเดิมที่เคยเห็นที่โรงพยาบาล เลยถามว่าลูกเธอเป็นยังไงบ้าง แต่เธอก็ไม่ตอบแล้วก็รีบเดินออกไป เมเมตพาอาลีไปโรงอาบน้ำกับเพื่อนๆของเขา เมเมตเห็นรอยแผลบนตัวอาลี ทำให้เขาอดสงสารไม่ได้ พวกเขาจึงเล่นสาดน้ำกันและบอกว่าวันหนึ่งเขาจะพาอาลีไปเที่ยวทะเล เมเมตแต่งตัวให้อาลีด้วยชุดใหม่เอี่ยม แถมยังพาเขาไปกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วย เมเมตที่อารมณ์ดีเป็นพิเศษ คิดอยากจะจัดปาร์ตี้วันเกิดให้อาลี และบอกให้กอนซี่ไปชวนเด็กๆ แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆมา เขาให้กอนซี่อยู่เฝ้าอาลีที่นอกร้าน ขณะที่เขาไปเอาเค้กจากร้านคนรู้จัก แม้ว่ามันจะเป็นเค้กเก่าที่ทำมาหลายวันแล้วจนใกล้จะต้องทิ้งแต่มันก็ยังกินได้แล้วก็ดูดีมาก เขาได้ยินเสียงอาลีตะโกนเรียก บอกว่ามีผู้หญิงพยายามลักพาตัวเขา ทำให้อาเมดโกรธมากที่กอนซี่ปล่อยให้อาลีอยู่คนเดียว พวกเขาจัดปาร์ตี้ริมแม่น้ำ มีทั้งดนตรี เต้นรำ แล้วก็อาหาร แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เป็นคนร่ำรวย แต่ก็รู้จักที่จะหาความสุขจากสิ่งที่พวกเขามี ไม่ต้องรอให้มีวันเกิดใครพวกเขาฉลองได้เลยในวันที่อยากฉลอง เพราะว่าคำอธิษฐานไม่ต้องเสียเงิน และวันนี้เมเมตจัดงานวันเกิดให้อาลี อาลีตื่นเต้นมากที่จะได้เป่าเทียน แต่เขาเป่าเองยังไงก็ไม่ดับ เมเมตเลยชวนให้เด็กๆคนอื่นๆมาเป่าเทียนพร้อมกัน เมเมตถามเด็กคนอื่นๆว่าอธิษฐานเรื่องอะไรกัน บางคนขอให้ได้เจอแม่ ส่วนเด็กอีกคนขอให้ตัวเองตาย เพราะแม่เขาตายตั้งแต่เขายังเด็กถ้าเขาตายตอนที่โตเป็นผู้ใหญ่ กลัวว่าแม่จะจำเขาไม่ได้ ซึ่งมันสะท้อนเข้าไปในใจของแม่เม็ดและใครหลายๆคน พวกเขาล้วนต้องสู้ชีวิต เติบโตมาเพียงลำพัง โดยไม่เคยได้รับความอบอุ่นจากครอบครัว พอแม่เม็ดตื่นเช้าขึ้นมา เขาก็ไม่เห็นอาลีอยู่ในห้อง เขาตามหาอาลีไปทั่วราวกับคนบ้า จนกลับมาเจออาลีนั่งรออยู่ที่ห้อง อาลีบอกว่าเขาออกไปตามหาแม่แต่หาไม่เจอก็เลยกลับมา เมเมตห้ามไม่ให้อาลีไปไหนคนเดียวโดยไม่มีเขาอีก เขาทำอาหารเช้าให้อาลีกินด้วยของที่ดีที่สุดที่เขามี เขามีความสุขที่มีอาลีอยู่กับเขา เขาพาอาลีไปเที่ยวทะเล สอนว่ายน้ำ เขามีความสุขและหัวเราะได้เพราะอาลี เขาพาอาลีเข้านอน และออกมาทำรถเข็นขยะคันเล็กๆไว้สำหรับให้อาลีใช้ ลุงทาซินมาหาเขา เพราะได้ยินเรื่องราวทั้งหมดจากกอนซี่ เมเมตบอกว่าเขาตั้งใจจะพาอาลีไปหาแม่ เพราะเขารู้ว่าที่แม่ต้องทิ้งอาลีไว้ในกองขยะ เพราะพ่อเลี้ยงทุบตีเขา แต่ลุงทาซินบอกว่าบางทีแม่เขาอาจจะตั้งใจทิ้งเด็กไว้ก็ได้ แต่เมเมตมั่นใจว่าไม่มีแม่ที่ไหนเขาทำแบบนั้นหรอก ลุงบอกว่าทุกคนที่นี่ก็ล้วนแต่ถูกทิ้งและโตมาโดยไม่มีแม่ทั้งนั้น ทั้งกอนซี่ ฟรีส อาหรับ และคนอื่นๆ ต่างก็ถูกทิ้งไว้ที่ข้างถนน ลุงแค่อยากให้เมเม็ตยอมรับความจริง และบอกว่าเมเม็ตกำลังป่วยอยู่ ตอนเช้าเมเม็ตพาอาลีไปเก็บขยะ เขาสอนว่าขยะจะต้องแยกยังไง อันไหนคือของดีมีราคา การที่ได้อยู่กับอาลีทำให้เขาอดคิดถึงแม่ไม่ได้ เมเม็ตเอารถของเล่นของเขาออกมาให้อาลี ส่วนเขาออกไปทำบัญชีที่ค้างไว้ อาการป่วยของเมเม็ตแย่ลงมาก เพราะเขาไม่ค่อยจะทานยาหรือไปหาหมอตามที่นัด เมื่อเขาเดินกลับมาถึงบ้าน ก็เห็นอาลีนอนสลบอยู่กลางถนน เมเม็ตทำอะไรไม่ถูก รีบโทรหากอนซี่ เขาบอกว่าอาลีถูกพวกขี้ยาหลอก พวกนั้นหลอกว่าถ้าดมยาแล้วจะทำให้อาลีได้เจอหน้าแม่ อาลีเพ้อไม่ได้สติและเริ่มทำลายข้าวของ ส่วนเมเม็ตก็อาการกำเริบจนขยับตัวลำบาก อาลีเอารูปคู่ของเมเม็ตตอนเด็กที่ถ่ายกับแม่ขึ้นมาดู เมเม็ตขอให้อาลีคืนรูปนั้นให้เขา แต่อาลีฉีกมัน เมเม็ตเสียใจแทบบ้า เพราะมันเป็นความทรงจำเดียวที่เขามี กอนซี่มาที่บ้านและบอกให้เขาใจเย็น เมเม็ตเล่าว่าตอนเขากลายเป็นคนไร้บ้าน เขาก็เคยโดนหลอกให้ดมยาแบบเดียวกับอาลี สิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กคนนี้ทำให้เขาใจสลาย พรุ่งนี้เขาจะพาอาลีกลับไปส่งที่บ้าน รุ่งเช้าเขาพาอาลีไปยังแถวๆที่คิดว่าอาลีถูกทิ้ง จนกระทั่งมาถึงที่อาคารหลังหนึ่ง เมเม็ตเดินตามชายคนหนึ่งที่อาลีบอกว่าเป็นพ่อเลี้ยง แต่ก็พลัดกัน พอเขากลับมาอาลีก็บอกว่ามีคนตีเขา เมเม็ตคิดว่าพวกเก็บขยะเจ้าถิ่นมาทำร้ายอาลี ก็เลยไปหาเรื่องพวกนั้น เมเม็ตถูกซ้อมกลับมาเกือบตาย กอนซี่มาเฝ้าเขาที่โรงพยาบาล เขาจำนางพยาบาลได้ เลยถามว่าลูกของเธอสบายดีไหม แต่เธอคิดว่าเขาเพ้อเพราะฤทธิ์ยา แม้ว่าตัวเขาจะนอนป่วยที่โรงพยาบาล แต่ก็ไม่วายเป็นห่วงอาลี กอนซี่เองก็ไม่รู้จะบอกเมเม็ตยังไง เพราะว่าเขาไม่เห็นอาลีที่นี่ เมเม็ตกระชากท่อที่ต่อกับเครื่องฟอกไต ทั้งที่ยังฟอกไม่เสร็จ เขาเป็นห่วงอาลีจนไม่สนใจว่าสิ่งที่เขาทำอาจจะทำให้เขาตายได้ กอนซี่จำใจต้องพาเขาออกจากโรงพยาบาล เมเม็ตรีบเอาเงินที่เขาเก็บมาทั้งชีวิตเพื่อผ่าตัดออกมา ลุงทาซินห้ามไว้ เพราะว่าถ้าเสียเงินก้อนนี้ไป เขาจะไม่มีปัญญาหาใหม่ได้อีกแน่นอน แต่เขาก็ไม่สนใจ เขาไม่อยากให้อาลีต้องเป็นแบบเขา ถ้ามันยังมีโอกาสที่อาลีจะได้กลับไปอยู่กับแม่ เขาก็จะยอมทำทุกอย่าง เมเม็ตขับรถฝ่าฝนไปยังตึกหลังนั้น ไปยังห้องมุมที่คิดว่ามันเป็นบ้านของอาลี พร้อมกับเงิน แต่คนแก่เจ้าของห้องกลับทำท่ารำคาญที่เขามากวนกลางดึกอีกแล้ว ก็ไล่เขาไป ภาพความทรงจำเก่าๆค่อยๆผุดขึ้นมา เขาเคยอยู่ที่นี่ และถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายเกือบตาย แม่พาเขาไปทิ้งไว้ในกองขยะและย้ายออกไปนานแล้ว เมเม็ตไม่อาจยอมรับความจริงได้ว่าแม่ทิ้งเขาและย้ายหนีไป ปล่อยให้เขาต้องสู้ชีวิตทั้งที่ยังเด็ก บางครั้งเขามีสติฟั่นเฟือน และจินตนาการถึงตัวเองในวัยเด็ก จนไม่สามารถแยกแยะมันออกจากโลกความจริงได้ อาลีไม่เคยมีตัวตน ราวกับว่าวัยเด็กเรียกร้องให้เขากลับมา เขาทำทุกอย่างเพื่อให้วัยเด็กของเขามีความสุข กอนซี่และเพื่อนคนอื่นๆเห็นทุกอย่างมาตลอด แต่ก็ตามน้ำและไม่พูดอะไร ทำได้แค่ดูเขา ดูแลตัวเอง เพราะเขาดูมีความสุขมากกว่าที่เคยเป็น กอนซี่ที่เห็นอาการของเขาตั้งแต่แรก รีบไปบอกลุงทาซิน พวกเขาทำได้เพียงคอยดูเมเมตด้วยความเป็นห่วง เขาตากฝนอยู่ทั้งคืน แถมยังมีสภาพร่างกายที่อ่อนแอ ในใจเฝ้าแต่คิดถึงแม่ ตั้งแต่วันที่เขาถูกทิ้ง กลายเป็นคนไร้บ้านและเก็บขยะเลี้ยงชีพ เขาไปที่หน้าบ้านทุกวัน หวังว่าจะได้กลับมาอยู่กับแม่ จนกระทั่งแม่ย้ายออกไปและทิ้งข้าวของไว้ รวมถึงรูปคู่ของเขากับแม่ก็ถูกทิ้งไว้ตรงนั้นอย่างไม่ใยดี สิ่งเดียวที่แม่เม็ดต้องการ คือพาวัยเด็กที่ถูกทอดทิ้งของเขากลับไปอยู่ด้วยกันกับแม่ เขาคิดถึงแม่จนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย และตำรวจก็พบศพของเขานอนตายข้างถนน ในมือถือรูปของเขากับแม่ไว้แน่น เป็นยังไงบ้างคะ กับภาพยนตร์เรื่องนี้ เป็นหนังชีวิตที่ค่อนข้างจะเศร้าเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบภาพยนตร์แนวไหน อยากจะให้มาทำคลิปเล่าให้ฟัง ก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเล่าเป็นเรื่องด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ